ขึ้นแท่นว่าเป็นรถที่ขายดีในตอนนี้เลยนะคะ ก็ต้องยกให้รุ่นนี้เลย TOYOTA ALTIS รถหน่วยงานปลดประจำการ คันนี้รถปี 2020 แต่ใช้งานไปเฉลี่ยต่อปีนะ ตกปีละ 20,000 กิโลเท่านั้น ส่วนรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ จะสวยและมีอะไรโดดเด่นบ้าง เดี๋ยวเรารอชมคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถที่ขายดีอันดับหนึ่งในเพชรยนต์มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ และเป็นรถที่เข้าใหม่รถสวยน่าใช้งานเลยรุ่นนี้ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA ALTIS ตัว New 1.6G ปี 2020 นี่คือสภาพรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เอามารีวิวให้ชมกันก่อนนะ เดี๋ยวรถเอาไปปรับสภาพเอาไปคลีนให้ใหม่แบบสวยๆเลย ซึ่งคันนี้ราคาตั้งขายของเรานะคะ อยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นได้เป็นรถตัวโฉมใหม่โฉม All New ด้วยเลย สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายรักษาง่าย ได้รถปี 2020 ด้วยนะคะ มาดูด้านหน้าใกล้ๆนะคะสำหรับด้านหน้าไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนทุกจุดนะคะ ส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยก็ไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีละอองน้ำคราบเหลืองเลย เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวประวัติศูนย์และมีการเข้าเช็คระยะทุกรอบตรงเป๊ะเลยนะคะ ไม่มีการกอไม้หรือพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ในรุ่นนี้นะคะเป็นรถที่ขายดีมากอย่างที่น้องกิ่งแจ้ง เดือนหนึ่งทางเพชรยนต์เรานะคะ ขายออกไปไม่ต่ำกว่า 50 คันเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องจัดมาให้แบบรัวๆเลย ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ และได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2024 ถือว่ายังได้ยางใหม่และได้รถใช้มือเดียว น่าใช้งานด้วยใช้งานได้นี่ปีหนึ่งประมาณ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ แต่ยางนี่เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของซุ้มล้อด้านในนะคะ ตัวโช้คไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะ สเปคเดิมแน่นอนไม่ต้องกลัวรถพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีรถจมน้ำกลับสีมาอย่างแน่นอน กระจกบานแท้บานเดิมทุกบานนะคะ ไม่มีรอยแตกเช็คให้ก่อนส่งมอบปรับสภาพให้ใหม่ ไม่มีตัวไหนที่ชำรุดเสียหายแน่นอนนะคะ เราคัดเกรดเป็นรถเกรด A มาให้แล้วเรียบร้อยราคา 499 เรทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น 8,000 กลางๆนะคะ อันนี้ก็จัดไฟแนนซ์นะ มีส่งไฟแนนซ์ให้ถึงทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องห่วง ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจก ตัวไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยสีนี้นะคะ ไม่ต้องล้างบ่อย ไม่ต้องปรับสภาพอะไรบ่อยเลยนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะเนี่ยโครเมียมไม่มีผิดรูปนะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าชำรุดเลยนะ ถือว่าเราเอารถเข้ามาได้ค่อนข้างได้คุณภาพนะ น่าใช้งานเลยคันนี้ มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวประตูแน่นอนว่าไม่มีตกร่องตกขอบ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยพี่ๆขานะใครได้ไปหรือใครกำลังสนใจรุ่นนี้หรือมีแผนจะออกรถนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยเบอร์โทรด้านล่างโชว์ไว้ให้เรียบร้อย แจ้งแอดมินได้เลยว่าดูคลิปน้องกิ่งมาเดี๋ยวน้องกิ่งส่งรายละเอียดให้ ดูรถสวยได้รถสวยน่าใช้งาน แผ่นเพจติดกับตัวรถแน่นหนาไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยนะคะบ่งบอกสเปคบอกรุ่นได้อย่างชัดเจน ตัวยางขอบประตูนะคะ ไม่มีเปื่อยย่นนะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีชำรุดแน่นอนนะน้องกิ่งขออนุญาตไม่ได้แกะตัวกระดูกงูให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยางมันจะเสื่อมสภาพ แต่รับประกันรถโครงสร้างดีทุกคันนะ เพชรยนต์เปิดมา 25 ปีแล้ว ไว้ใจในเรื่องของโครงสร้างที่เรานำรถเข้ามาให้ได้เลย รถที่เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเขามีการเช็คระยะมีการตรวจสอบมาให้แล้วนะคะ เข้าศูนย์ตรงเป๊ะทุกรอบเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวรถไม่เคยวิ่งสาธารณะรถไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวพาชมรอบนอกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในตัวรถอีกทีหนึ่งเรามาต่อกันที่ด้านท้ายของคันนี้นะคะ ดูได้เลยว่าเรียมสันตัวรถนะชัดเจนและคมเส้นสายทุกอย่างนะคะเนี่ยคมๆสวยๆเลย ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะคะ เซ็นเซอร์ติดมาให้แล้ว 2 จุดนะมีเซ็นเซอร์มาให้ถอยจอดได้สบายเลยนะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้ป้ายทะเบียนกรุงเทพให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปเปลี่ยนป้ายเลย อักษรสัญลักษณ์ทุกจุดนะคะ ติดอยู่กับตัวรถแน่นหนาตัวไฟท้ายก็เช่นเดียวกัน ไม่มีแตกร้าวไม่มีละอองน้ำคราบเหลืองนะคะ ดีไซน์รุ่นนี้จะเป็นตัวใหม่โฉมใหม่ที่เขาทำออกมานะค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือรูปทรง body ที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ เอาไปเป็นรถทำงานหรือใช้ในชีวิตประจำวัน เอารถไปใช้รับส่งลูกไปโรงเรียนยังได้เลย พื้นที่ใส่ของสัมภาระด้านหลังนะคะ เขามีมาให้แบบกว้างๆนะมีแผ่นไม้รองยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบหมดนะคะนะให้ไปแบบครบๆแบบนี้เลย ราคา 499,000 บาทสำหรับ TOYOTA ALTIS 1.6G ตัว New ปี 2020 คันนี้ รอยเม็ดอาร์คด้านข้างของตัวรถนะคะเนี่ยเป็นรอยเชื่อมรอยต่อนะจากโรงงานเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะ ไม่มีผิดรูปเลย ประตูท้ายไม่มีรอยแกะถอดนะคะ ตัวซีลเนี่ยยังจิกลงและยังเด้งขึ้นอยู่เลยนะคะ นี่เป็นรอยแบบนี้นะซีลแท้ซีลเดิมนะคะพี่ๆขา ในส่วนของหัวน็อตฝาท้ายนะคะนี่ไม่มีรอยแกะถอดเลยนะ ถือว่าเกรด A แน่นอนคันนี้นะคะ เกรด A แน่นอนไฟท้ายก็เป็นไฟแท้ไฟเดิม ไม่มีชำรุดเสียหายเลยนะคะ ดูได้เลยไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ หรือว่าไม่มีรอยสนิมรอยแตกหักเลยนะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ใครสนใจโทรมาได้เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ที่โชว์ไว้ให้ หรือทัก inbox มานะคะ อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมแจ้งน้องกิ่งมานะคะ อันนี้เอามาให้ดูเอามารีวิวให้ชมกันก่อน ให้ได้เป็น choice สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถอยู่ เครื่อง1,600นะคะ อัตราสิ้นเปลืองคันนี้ประมาณ 6.6 กิโลต่อลิตร พื้นที่ด้านในเนี่ยนั่งได้สบายๆเลย ไม่ต้องกลัวแคบไม่ต้องกลัวอึดอัด มีแอร์หลังมาให้ถึง 2 ช่องนะคะ ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลย ปรับระดับแอร์ได้นะคะ ตามองศาที่เราต้องการได้เลยนะคะ ใส่คาร์ซีทได้มีตัวล็อกเด็กให้นะคะ เหมาะมากสำหรับใครที่อยากได้รถจะเป็นรถคันแรกก็ดี หรือจะเป็นรถที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันก็ดีนะคะ รุ่นนี้ อ่ะเดี๋ยวน้องกิ่งสตาร์ทตัวรถให้ดู รายละเอียดโดยรวมนะคะคันนี้ถือว่าโอเคเลยเพราะว่ารถมันเป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะเดี๋ยวน้องกิ่งเอาไปปรับสภาพให้อีกรอบนึงรับรองว่าสวยไปขัดสีฉวีวรรณนะคะทำสปาให้นะสวยๆเลยก่อนส่งมอบพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำไม่มีรอยฉีกขาดนะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้เลยและที่สำคัญวิทยุของรุ่นนี้เขาสามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะเป็นตัวใหม่ที่เขาทำออกมาได้ค่อนข้างถึงเลยทีเดียวถ้าเป็นรุ่นเดิมจะยังไม่มีนะคะหน้าจอเขายังไม่สามารถเชื่อมบลูทูธได้สำหรับตัวเครื่องเล่น DVD ของเขา FM AM ใช้งานได้ปกตินะคะรวมถึงตัวแอร์เนี่ยเขาปรับเป็นแอร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยช่องแอร์ก็ไม่มีชิ้นส่วนไหนแตกหักนะคะนะไม่มีชำรุดเสียหายเลยแอร์เย็นแตรดังเพลงเพราะนะคะ ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่น้องกิ่งตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบและรุ่นนี้นะคะเขาเป็นแบบเกียร์ถุงให้แล้วนะดูหรูดูสปอร์ตมากๆภายในเขาเป็นแบบ two-tone นะรูปทรงแบบเบาะถือว่านั่งได้สบายเลยห่อหุ้มตัวได้ค่อนข้างดีและเบาะเขามีความกว้างและมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะรองรับได้เลยใครตัวเล็กใครตัวใหญ่นั่งได้สบายๆพื้นที่ด้านบนก็เหลือๆเลยนะคะ พื้นนะไอตัวหัวไม่ติดพื้นไม่ติดหลังคาแน่นอนนะคะตัวแผ่นบังแดดตรงนี้มีกระจกให้นะคะมีกระจกให้เลยนะเผื่อไว้ส่องหน้าหรือว่าอะไรเข้าตาหรือต้องการแต่งหน้าบนรถอย่างเงี้ยโอ้โหสะดวกสบายมากนะคะสำหรับคุณผู้หญิงคนไหนที่เอารถรุ่นนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันน้องกิ่งมองว่าคุ้มมากนะไฟทุกจุดนะคะติดหมดนะเช็คให้เรียบร้อย คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานเนาะเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลขไมล์อยู่ที่ 108,000 กิโลเป็นรถปี 2020 นะไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม 20 ถึงไม่ได้เบาะดำคันนี้เป็นปี 20 ต้นปีนะคะนะเป็นปี 20 ต้นปีแต่ก็ถือว่าได้เป็นภายในสีเบจนี่ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะ two-tone นะเป็นสีครีมและสีเทาสีครีมสีเทานะคะมีตัวระบายอากาศให้มีตัวระบายอากาศให้แบบนี้และเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักเลยคันนี้นะคะราคา 499,000 บาทเท่านั้นเองรถสวยคุณภาพแน่นอน การันตีได้เลยนะคะการันตีได้เลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเอารถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาไม่ใช่รถแท็กซี่วิ่งสาธารณะแน่นอนนี่น้องกิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ให้อยู่นะคะก็ดูได้เลยว่าสภาพเครื่องแบบนิ่งๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะไม่มีควันไหลออกมาเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะเดินเครื่องนิ่งๆแบบนี้เลยเป็นเครื่องยนต์4สูบเครื่อง 1,600 นะคะเครื่อง 1,600 นะคันนี้บรรจุน้ำมันน่าจะได้อยู่ประมาณ40ไหมประมาณ40 ลิตรนะคะและอัตราการสิ้นเปลืองประมาณ16 17 ประมาณนี้ก็ถือว่าประหยัดนะถ้าเอารถไปใช้งานเนาะวิ่งต่างจังหวัดได้สบายๆเลยโดยรวมสภาพห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะคะรอยแต้มสีรอย QC อยู่ครบหมด และตัวซีลนะที่มาจากโรงงานก็ยังติดตัวรถแน่นหนานะคะ ไม่มีผิดรูปไม่มีผิดทรงนะอันนี้เป็นรอยปะรอยป้ายที่มาจากโรงงานเขาเลยนะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ชัดเจนเนาะทุกจุดเลย ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะถอดนะคะ ฝากระโปรงแท้เดิมไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะแน่นหนาแบบนี้อักษรสัญลักษณ์หรือป้ายทุกอย่างติดอยู่กับตัวรถแน่นหนานะไม่มีชิ้นส่วนไหนที่ชำรุดเสียหายไปเลยนะนี่เลย ฝากระโปรงแท้ปั๊มตาโตโยต้ามาให้แล้วนะคะ ครบเซตเลย แผ่นกันความร้อนก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ถือว่าคันนี้กิ่งให้คะแนนประมาณ 95% เลยละกัน เพราะว่ารถเดี๋ยวเอาไปล้างไปปรับสภาพให้ใหม่แบบสวยๆ เนาะระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ตรวจเช็คให้นะคะ ตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบ เผื่อใครอยากเข้ามาดูรถจริงที่ร้านนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย ร้านตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็ตาม เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ง่ายนิดเดียวเลย ขอเพียงแค่มีเอกสารอ้างอิงในเรื่องของรายได้ ก็เป็นรถเจ้าของเป็นเจ้าของรถที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ และคันนี้เรทผ่อนอยู่ประมาณ 8,400 เท่านั้นนะคะ 8,400 บาท รายได้ 2 เท่าของค่างวดขอ 17,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวเลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม เงื่อนไขง่ายๆแบบนี้เลยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้น ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มีรถสไลด์ส่งตรงให้ถึงบ้านไม่ต้องห่วงนะคะ ดูแลรถให้เป็นอย่างดี มีบริการหลังการขายให้พร้อมพร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีกด้วย โอเค ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ TOYOTA ALTIS ตัว New 1.6G ปี 2020 คันนี้นะคะ ย้ำราคาให้เลยนะ คันนี้ตั้งขายอยู่ 499,000 บาท แต่ได้รถปี 2020 นะ อ่ะ โอเค ก็ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ